ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ จะพาไปดูการรำ Manau เป็นประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ Kachin ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยค่ะ และเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมที่สื่อถึงการดำรงอยู่ของชาว Kachin เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นต้องจากบ้านมาไกล เนื่องจากความไม่สงบในพื้นที่ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองสารวินโพสต์จังหวัด Chiangmai ค่ะ
พวกเราเป็นชาว Kachin ถิ่นฐานเดิมของเราอยู่ตอนเหนือของประเทศพม่า ด้วยภัยสงครามทำให้พวกเราต้องกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆ วันนี้พวกเราได้มารวมตัวกันอีกครั้ง ในงานสุบราม Manau ที่บ้านใหม่สามัคคีอำเภอเชียงดาว จังหวัด Chiangmai เสียงเพลงสนุกสนานปลุกใจให้มาเต้นรำกัน ด้วยจังหวะทำนองและวัฒนธรรมของชาว Kachin เนื้อเพลงมีความหมายให้ชาว Kachin สามัคคีกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พ่อเฒ่าบุญชูทอมุอายุ 68 ปีได้เล่าว่าชาว Kachin ได้อพยพเข้ามาในประเทศไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีพ.ศ. 2525 ชาว Kachin ก็สามารถตั้งหมู่บ้านได้เป็นหลักเป็นแหล่งที่บ้านใหม่สามัคคี ทำให้ชาว Kachin ที่อาศัยอยู่กระจายตามที่ต่างๆ กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง การรำ Manau เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชนชาติ Kachin องค์ประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้คือเสา Manau อันเป็นสัญลักษณ์การดำรงอยู่ของชาว Kachin ผู้เข้าร่วม รำ Manau ประกอบด้วยหลายชนเผ่า อาทิจิงพอระวัง อาซีมารูและชีและเผ่าอื่นๆ
การจัดงาน Manau รำ Manau ครั้งนี้เป็นการรวมกัน ชนเผ่าเราที่อยู่ที่ต่างๆเนาะมารวมกันแล้วก็แสดงวัฒนธรรมของชนเผ่าด้วย แล้วก็ คล้ายๆกับว่าสอนให้กับลูกๆหลานๆของเราเนาะว่าวัฒนธรรมของเรามีอะไรบ้าง และการรำ Manau เป็น วัฒนธรรม ชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับชนเผ่า Kachin
ภายหลังการรำ Manau ของชาว Kachin ครบถ้วนทุกท่ารำแล้ว จะเปิดโอกาสให้ผู้สนใจจากต่างถิ่นเข้าร่วมเรียนรู้ประเพณีนี้ได้ทุกคน ในอีก2 ปีข้างหน้าชาว Kachin จะกลับมารวมตัวกันในประเพณีการรำ Manau อีกครั้ง เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และความตั้งใจสืบทอด ประเพณีของชาว Kachin ให้คงอยู่ต่อไป นักข่าวพลเมืองสารวินโพสต์รายงาน
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำอะไร หรืออยู่ที่ไหน ร่วมเรียนรู้ชุมชนและสิทธิความเป็นพลเมืองไปกับเรา นักข่าวพลเมือง สื่อสารเรื่องราวชุมชน โดยนักข่าวชาวบ้านจากทั่วภูมิภาค ผ่านหน้าจอทีวีไทย ติดตามนักข่าวพลเมือง เวลาใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังข่าวในพระราชสำนัก นักข่าวพลเมือง สิทธิความเป็นพลเมืองอยู่ในตัวคุณ